โอเค ถูกต้อง ถ้าน้องดูนะ ไอ้ marker เนี่ยนะ มันจะมาจากสิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้านะ คือนะ สิบ ไม่กิโลดาตันนะ สิบ สิบห้า ยี่สิบ นะ กับยี่สิบห้ามันอยู่ใกล้ๆกันนะ แล้วห่างมาตรงนี้สามเจ็ดกับห้าสิบ โปรตีนของอาจารย์นะมันมีขนาดประมาณยี่สิบ ยี่สิบกิโลดาตัน น้องก็จะดูไอ้ตรงโปรตีนที่เราสนใจเนี่ย ที่ตรงแถบ ยี่สิบ กิโลดาตันเนี่ย มันจะมีตัวหนาๆ คือเบอร์หนึ่งเนี่ยเป็นโปรตีนแบคทีเรียที่เรากระตุ้นให้มันมีการสร้างโปรตีนนะ กับตัวที่สองเนี่ย เป็นแบคทีเรียที่มันไม่มีการกระตุ้นให้มีการไม่มีการกระตุ้นสร้างโปรตีน คือตัวหนึ่งใส่ ไอ พี จี ลงไป โปรตีนนี้เป็นโปรตีนของงานวิจัยของอาจารย์ที่เป็นโปรตีนของนิวคลีโอไซด์ของไวรัสตัวหนึ่งนะ เราลองจะเห็นดูว่าไอ้ตรง band ประมาณ ยี่สิบ กิโลดาตันเนี่ยมันจะหนาโป่งขึ้นเมื่อเทียบกับตัวที่ไม่กระตุ้น น้องจะเห็นเห็นไหม ถ้าดูอันนี้มันอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ นะอันนี้ไม่ค่อยชัดแต่อันนี้ดูค่อนข้างเห็นค่อนข้างชัด อันเนี้ย มัน เจลมันเจลอันนี้มันน่าจะเป็นเจลมันซ้อนแล้วก็คือเราเตรียม stacking เหมือนกับมัน มันไม่ค่อยมันหนาเกินไปหรือมั้งคือตอนมันหนามากแล้วปกติหรือไม่อีกทีหนึ่งตรงหัวมันอาจจะไม่เรียบ นะถ้าถ้าโปรตีนมันไม่เรียบมันมันทำให้โค้งได้พอโค้งมันแทนที่ว่ามันมันจะออกมาเป็นเป็นแถบเดียวมันก็กลายเป็นวิ่งเป็นสองแถบ นะแต่อันเนี้ยดูอันเนี้ยดู ดูดีกว่านะดูดีกว่าเห็นไหมอันนี้เห็นแถบเดียวชับๆที่มันมีหนากว่านะหนากว่าไอ้ตัวที่ ไม่ได้กระตุ้น นะ ก็ ขนาดก็ถูกต้องนะขนาดคือประมาณ ยี่สิบ กิโลดาตันตามที่ ที่เรา คำนวณ ดูไว้เดี๋ยวอาจารย์ถ่ายรูปไว้ตรงเอาไปเข้าเครื่องถ่ายรูปให้สวยๆจะได้ไป ไปถ่ายใน ไอ้สิบ สิบห้า ยี่สิบเนี่ยตรงนี้นะนี่ แล้วก็ยี่ห้า สามเจ็ดนะคือ marker ก็คือตามที่เราเห็นนะตามตามแบบที่เราดูนะแต่โปรตีนของเรามันจะอยู่ในช่วงที่ประมาณเกือบเกือบยี่สิบนะอันนี้คือโปรตีนมันจะมี แถบหนานะอันนี้คือแถบหนากับอันนี้ตรงตรงนี้มันจะไม่มี นะตรงนี้ไม่มีนี่เห็นมันจะมีแถบหนาคือตรงนี้มันเป็นตัวที่เรากระตุ้นให้มันมีการแบคทีเรียมีการสร้างโปรตีนเพราะฉะนั้นตัวเวลาในการขั้นตอนต่อไปเนี่ยถ้าเราต้องการเอาโปรตีนตัวนี้ออกมาเนี่ยนะโปรตีนของเราตรงนี้มันจะมี ฮิสติดีนติดอยู่ในขณะที่โปรตีนอื่นๆเนี่ยพวกนี้แทนเป็นแถบโปรตีนของอีโคไลนะของเชื้อเราไม่ต้องการให้ถ้าเราเอาโปรตีนของเราไปเราเอาเชื้อ lysate โปรตีนที่เราได้ได้เนี่ยนะเอาไปใส่ในนิกเกิล เอ็น ที เอ เรซินมันก็จะมีเฉพาะโปรตีนแถบที่เราต้องการเนี่ยมันติดกับเรซินได้ขณะที่โปรตีนอื่นๆมันก็ยังไม่ติดเราก็สามารถบดล้างบดล้างทิ้งไปได้เราก็จะสามารถเอา purify เอาเฉพาะโปรตีนที่เราต้องการเนี่ยมาใช้งาน นะอันนี้ก็คือในการตรวจเนี่ยคือการตรวจเบื้องต้นก่อนว่าโปรตีนของเราขนาดถูกไหมอะไรพวกนี้มีการ express ไหม พอเสร็จแล้ว express เราก็ใช้งานเราก็ต้องทำการ purify เอาโปรตีนที่เราต้องการเนี่ยนะแล้วในแถบของโปรตีนเนี่ยอีโคไลมันมีโปรตีนตั้งเยอะแยะไปหมดแต่มันตรงเนี้ยของเราที่มันหนาๆเนี่ยคือจุดที่เราต้องการเราก็สามารถ purify เอาเฉพาะไอ้ตรงแถบนี้ออกมาพอแถบนี้ออกมาเวลาเราไป run อีกทีเรา purify เสร็จเราต้องมา run เช็คอีกทีหนึ่งว่ามันมี band แบคทีเรียอื่นมันปนเปื้อนไหมถ้ามันมีปนเปื้อนอีกเราอาจจะต้องปรับไอ้พวกสาร purify ความเข้มข้นของไอ้พวก imidazole ต่างๆที่ใช้ในการ purify ออกนะมันก็จะนะ อันนี้ ถ่ายรูปไปยัง
ถ่ายแล้วค่ะ
นะอันนี้มัน run ไม่ค่อยสวยมันเลยมี band สอง สองแถบมันไม่ค่อยวิ่งด้วยนะอ่า ก็ถ่ายไปดูแล้วกันนะ อืม อันอันข้างบนสวยกว่านะ นี่ อันนี้ก็อีกอันหนึ่งนะ อันนี้มันก็มีแถบหนาอยู่นะนะแถบหนาแต่มัน เหมือนกับว่ามันมันวิ่งซ้อนกันนะมันก็เลยเห็นเป็นสองแถบ แต่ถ้าให้มันดูจริงๆอ่ะมันต้องควรจะต้องเป็นแถบ หนาแถบเดียวอย่างเงี้ย โอเคนะผลแลบก็ถือว่าใช้ได้นะ ถ้าในงานต่อไปที่เราจะทำนะ เกี่ยวกับพวกงานโปรตีนเนี่ยคนหลังจาก express เสร็จแล้วเราก็ ต้อง purification purify นะถ้าคนที่ทำงานนั้นแล้วเอาโปรตีนที่เรา purify ได้นะไปใช้ทดสอบอะไรได้ต่างๆเยอะแยะเต็มไปหมดนะแล้วแต่ งานที่เราจะทำต่อไปอันนี้ก็คือเบื้องต้นสำหรับการตรวจสอบโปรตีนนะโดยเฉพาะกลุ่มของอาจารย์แนนอาจจะต้องเป็นคน ทำอีกหลายหลายเจลนะ แล้วว่าถ้าเกิดว่าถึง ไอ้งานตรงนี้มันอาจจะไม่ใช่เป็นงาน routine ในห้องแลบของเทคนิคการแพทย์แต่ถ้าเกิดสมมติน้องไปเรียนต่อพวกโทหรือเอกนะไม่ว่าจะไป งานทางด้าน เคมงานแบคทีเรียด้าน immuno อะไรพวกนี้การทำโปรตีนเนี่ยหรือลง molecular รู้สึกเนี่ย มันก็ต้องอาจจะต้องมีบางส่วนหนึ่งของ thesis นะ ถ้าเราไปเรียนต่อเราอาจจะได้ ทำอีกหลายๆครั้งนะ นะขนาดอาจารย์เมื่องานเขาทำแบบเขาก็ยังต้องมาศึกษาโปรตีนทำ เอ ดี เอส อยู่อะไรทุกคนอะไรนะเพราะฉะนั้น เวลาเราไปเรียนต่อเนี่ยการศึกษาจนถึงระดับ molecular ดี เอ็น เอ อาร์ เอ็น เอ โปรตีนเนี่ยนะมันเรียกว่ามันก็ค่อนข้างสำคัญนะอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานอันหนึ่งสำหรับในงานการทำวิจัยนะยิ่งถ้าเปิดปีหน้าน้องไป ดู งานพวก ฟัง present สัมมนาของพวกเพื่อนๆต่างๆน้องก็จะเห็นหลายๆคนเขาก็จะทำกันพวกทำพวก เอ ดี เอส ศึกษาเป็นส่วนหนึ่งของงานนะโอเคนะ ก็ ของอาจารย์ ใครไม่มาฟังก็ไป บอกกล่าวเพื่อนนะนะถ่าย คลิปถ่ายอะไรให้เพื่อนเขาดู